เพราะชาติยิ่งใหญ่กว่าชีวิตชีวา ทหารพรานใจกล้า ต่อสู้ไพรรี เผลอต่อยเป็นตายก็เผลอไม่ได้ทุกนาที เพื่อนที่แสนดีซื่อสัตย์คือปืน คิดถึงวันหลังเมื่อครั้งวันลา สองฝ่ายสัญญาจะส่งใจหาถึงกันทุกคืน ฝ่ายหนึ่งกอดหมอนอีกฝ่ายก็นอนกอดปืน โทรศัพท์ไม่มีคลื่น ก็โทรจิตหากัน บางวันนั้นยินเสียงปืนดังตึงตังปืนใหญ่เห็นนอนต้นไม้หาคนต่อตา เพื่อนอยู่หน้าขาขาดแขนหักหนักมาพ่อผู้ตายก็มีพร้อมยอมทนสู่พ่อแดนดินแก่ดินยังเพียงกระเบียดอยู่บ่ยอมให้ผู้ใด เผลอหน่อยเป็นตายหมดลมหายใจชีวิตปลิว ทุกตารางทุกระเบียดนิ้ว มีแต่อันตราย นักรบชุดดำแนวหน้ากล้าตาย คึดฮอดแม่ไหลเลยยามเมื่อเข้าตาจน กราบรูปแม่แล้วกอดใส่เอิกไว้แน่นๆ ถิ่นกันดารแร้นเค็ญ สู้หนาวสู้ฝน เสียงปืนเสียงฟ้าดังมาเวียนวน คล้ายเสียงมัจจุราชบ่นก็ต้องทนทำใจ เอาเสียงนี้ขอแรงใจจากแนวหลัง แนวหน้ายังใจสู้บากบั่น ฝากพิเศษให้คนเคยรักกัน เสร็จศึกสักวันจะกลับไปขอแต่งงาน ทหารพรานยามไกลตาเจ้า ทหารพรานยามไกลตาเจ้า ค้นหาทุกเช้าทุกค่ำ นักรบชุดดำเงินเดือนก็น้อย ยังสู้อยู่บ่ถอย ฟ้าฮ้องคอยทางภูผาเขือ คึดฮอดเอาเหลือแต่ก็เมือบ่ได้ อยากมาแต่ก็มาบ่ได้ สงสารหัวใจแน่เด้อน้อง ติตีมาลีตีเจ็ด อดทนเอาเด้อ หมอหมากหมอกลอง เฮ็ดเพื่อพี่น้องเฮา จังสิไปสู่ต่ออีกจุดหนึ่งคือ